สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเกด
หนึ่งก่อน
น้องอะไรคะเนี่ย
น้ำเพชร
น้องเพชรน้องเพชรมาเจอกันที่ญี่ปุ่นนะคะเลยมานั่งเล่นกัน
ใช่
วันนี้เราจะเล่นอะไรกันดี
A-E-I-O-U
เอาหน่อยออก ใครเป็นคะเอามาโอ้นะออก ยังไม่มาน้องเพชรเป็นนะครับ
เอายัง เดี๋ยว A-E-I-O-U
เกดไม่ทันเกดไม่เป็น เอาใครเป็น
I อันนี้หนูเห็นอันนี้ขยับ
เอาใหม่
A-E-I-O-U เขียนผิด
<laughs> อ๋อถ้าใครขยับต้องไปเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะ
A-E-I-O-U เห็น เลยโดนเป็น
กายทำไมไม่ขยับเลยอ่ะ
A-E-I-O-U
เอาไว้ทันเป็นต่อ
อ๋ออยู่ เป็นต่อ
กายเป็นต่อเกดเป็นต่อ
A-E-I-O-U แป๊บนึงขอผูกก่อน
เริ่ม
A-E-I-O-U
หยุดโยหยุดโย
เห็นกายขยับปากอ่ะ
กายขยับปากกายไปเป็น
ไปไปไป ไปไปเป็น เดี๋ยว
ยังไม่ได้บอกเลย
โย ใจยังไม่ได้พูดใจต้องพูด A-E-I-O-U A-E-I-O-U โยใจห้ามอยู่แล้วหันมาเตะ
เจเจขยับเจเจไปเป็น
A-E-I-O-U
<laughs> โดนแปะ
เป็นต่อเป็นต่อขยับ
เป็นต่อ ไม่แต่หนูโดนแปะไปแล้วเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เรา
A E I O U กายขยับปาก ห้ามหันมาก่อนพูดอยู่แล้วค่อยหันมาห้ามเตะก่อน A-E-I-O-U แปะก่อนแล้วจะได้แปะก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยไปไกลๆหน่อยดิ
A-E-I-O-U A-E-I-O-U แปะ
เอาเพชรเป็นน้องเพชรเป็น มา
ไม่ทันแตะ A-E-I-O-U เห็นเลยเห็นเลยพอดี
ใครเป็นแล้วตอนนี้ ยัง <laughs> โอ้อะไรยังไม่ได้เริ่มบอกเลย
A-E-I-O-U กายไม่ไม่ไม่กายไม่ขยับเลย A E
กายไม่คิดจะขยับอะไรเลยเหรอคะฮะกาย
เป็นหมากายยิ้มมือ A E I O U
ขยับแกกาย
ไป ไปเลยเลย A E I O U เป็นต่อ ถ้าได้อมตะสมมติเป็น5 รอบ
อมตะคืออะไรอ่ะ
ถ้าคนหันมาก็จะไม่เป็น
ต้องเป็นตลอด อ๋อโอเค
A E I O ยัง
เอาเกสนั่นแหละเป็น
เกสไม่เป็นเพราะเกสเขามีอมตะ
เอามีอมตะด้วยเหรอโอ้
สาม ตอนนี้เหลือสองเขาใช้ไปหนึ่ง
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อยังกลายไปเป็นต่ออยู่ครับ
กลายไปเป็นต่อ ไปเป็นต่อไปเป็นต่อ
อืม
เขามีอมตะ
นี่ใครเคยเล่นเกมนี้เม้นบอกเลยนะ นี่เกมนี้ที่กรพิทักษ์เล่นเยอะเหรอ
เปล่าค่ะน้าสอนเล่น
อ๋อเกสเคยเล่นไหมเกส
ไม่เคย
อ๋อ เดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนนะ bye bye เร็ว bye bye ทุกคน
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย